สวัสดีครับ สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียน มือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ มาอัปเดตต้นพันธุ์ทุเรียน เลือกแบบไหนให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนเสียบยอดสายพันธุ์หมอนทองนะครับทุกคน ซึ่งในการเลือกต้นทุเรียนสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำเลย ถ้าอยากให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับทุกคน จากประสบการณ์ที่ผมปลูกต้นทุเรียนนะครับ ให้ทุกคนเลือกต้นทุเรียนเป็นกิ่งกระโดงนะครับ ซึ่งหลายๆ คนก็ชอบกิ่งกระโดงนะครับทุกคน ซึ่งกิ่งกระโดงจะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับทุกคน แล้วก็ทำการออกสี่ข้างเลยนะครับทุกคน กิ่งก้านก็จะแตกกิ่งเป็นสี่ข้างแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งจะต่างจากกิ่งข้าง แล้วก็กิ่งกระโดงจะให้โตเร็วนะครับ โตเร็วกว่ากิ่งข้างนะครับ จากการที่ผมได้ทดลองปลูกมาแล้วนะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทอง มาดูความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์นะครับ จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทองเสียบยอด ซึ่งซื้อมาจากทางร้านนะครับทุกคน ในการปลูกดูแลรักษา ผมก็จะเน้นอินทรีย์เป็นหลักเลยนะครับ จะเป็นฝุ่นเป็นหลัก ก็คือผมจะทำการใส่ฝุ่น จะเป็นฝุ่นอัดเม็ดนะครับทุกคน แบบอินทรีย์ แล้วก็ขี้วัวที่ได้จากการหมักขี้วัวแห้งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับทุกคน จะเป็นช่วงฤดูฝนตก เราสามารถทำการใส่ฝุ่นได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ต้นทุเรียนเจริญเติบโตดีมาก ก็จะเป็นกิ่งกระโดงนะครับ สายพันธุ์หมอนทองกำลังแตกยอด ผมได้ทำการใส่ฝุ่นไปแล้วนะครับ โดยจะเป็นฝุ่นอัดเม็ด แล้วก็จะเป็นขี้วัวแห้งใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับ ช่วงหน้าฝนต้นทุเรียนโตเร็ว จะเป็นกิ่งกระโดง สำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน ลองเลยนะครับทุกคน เลือกซื้อกิ่งกระโดงแล้วลองมาปลูกดูนะครับ รับรองโตเร็วแน่นอน แล้วก็ในการเลือกต้นพันธุ์สำหรับมือใหม่ ควรเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ อายุไม่เกิน 1 ปีนะครับทุกคน กิ่งก้านใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเป็นกิ่งกระโดง เลือกซื้อนำมาปลูกนะครับ ก็จะโตเร็ว ในช่วงหน้าฝนในการดูแลรักษาก็ในการเรื่องของการให้น้ำนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำนะครับ ถ้าหากในช่วงฝนตก ถ้าหากฝนทิ้งช่วงจึงทำการให้น้ำ เราสามารถใส่ฝุ่นได้เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะใส่ปุ๋ยก็แนะนำหลักๆเลยก็จะเป็นสูตรเสมอ สูตร 15 15 นะครับ ใส่ในปริมาณที่พอดี จะเป็นหมอนทองนะครับ แล้วก็จะพามาดูอีกหนึ่งต้นก็จะเป็นมูซังคิงนะครับทุกคน ซึ่งมูซังคิงก็แตกยอดดีมากนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ ในการปลูกของผมนะครับทุกคน ผมก็จะทำการไว้หญ้าแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในการไว้หญ้าก็มีข้อดีนะครับทุกคน ทำให้รากต้นทุเรียนของเราไม่ร้อนจนเกินไป ส่วนใหญ่แนะนำในช่วงหน้าแล้งให้ไว้หญ้านะครับทุกคน อย่าไปตัดนะครับ ถ้าหากช่วงหน้าฝนเราสามารถตัดก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ที่พาทุกๆคนมาดู และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ